นะเรามีนักการเมืองชั่วมากเกินไป เรามีทหารที่ขึ้นมายึดอำนาจแล้วก็ไปเกลือกกลั้วการปฏิวัติที่เสียของ สิบแปด ปีที่เราหลงทางมา ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการปฏิวัติที่เสียของ สิบแปด ปีที่เราหลงทางมา
ค่ะ
ว่าเราเราต้องกลับมาใช้เส้นทางเดิม ถนนสายเก่า คนเก่า รูปแบบเก่า ต้องเอาคุณทักษิณกลับมา
อืม
นะเพราะว่าถ้าคุณทักษิณไม่กลับมา เราก็จะเห็นพรรคของประชาชนเกินครึ่งขึ้นไป
ค่ะ
แล้วเราอาจต้องใช้วิธีการ ซึ่งเคยทำมาแล้วในอดีต ก็คือการไม่ให้เขาขึ้นมาเป็นผู้ปกครอง แต่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะฮะ วันนี้เราไม่สามารถที่จะไปฝืนความรู้สึกของคนทั้งประเทศได้อย่างเก่า เราไม่มีประเทศไทยมันเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะมากๆแล้ว แล้วเราก็มีสถาบันกษัตริย์ซึ่งไม่เคยกดขี่คุกคามประชาชนด้วยนะ เรามีนักการเมืองชั่วมากเกินไป เรามีทหารที่ขึ้นมายึดอำนาจแล้วก็ไปเกลือกกลั้วกับสิ่งเหล่านั้นเหมือนเดิม
ค่ะ
นะ สิ่งที่มากขึ้นก็คือความมั่งคั่ง